คลิปนี้นะคะครูแอมจะมาสอนเทคนิคการเขียนจำนวนคละ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ จำนวนคละเนี่ย เดิมทีเราจะเขียนให้เป็นเศษเกิน ส่วนใหญ่ก็จะรู้แบบนี้นะคะ ว่า อ๋อ เดี๋ยวจำนวนคละเป็นเศษเกินนะ แต่มันมีอีกอันนึงที่เราสามารถเขียนได้นะคะ และส่วนน้อยหรือว่าหลายๆคนก็ไม่คิดว่ามันทำได้แล้วก็ไม่รู้ อ่ะ แล้วมันเขียนเป็นอะไรได้อีกล่ะ น้องๆลองคิดดูนะคะ มาครูแอมจะเฉลยเลย สิ่งที่มันจะเขียนอีกรูปแบบหนึ่งได้ก็คือ การเขียนแบบ เขียนแบบแยกกัน อ่า เขียนแบบแยกกัน คือยังไง คืออย่างนี้ ปึ๊บ อ่า นี่เลย ก็คือการเอาจำนวนเต็มข้างหน้านะคะ ก็มาเขียนไว้ข้างหน้า แล้วก็เอาเศษส่วนเนี่ยที่มันติดกันอะ เอามาเขียนไว้ข้างหลัง แล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก อ่า ทีนี้ก็เริ่มเกิดความสงสัยแล้วว่า อ้าว มันเขียนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วมัน แล้วสองอันนี้เนี่ยมันจะเท่ากันไหม สองอันเนี่ยที่เป็นเศษเกินกับเขียนตัวเลขแบบแยกกันเนี่ย มา เดี๋ยวครูแอมจะแสดงให้ดูนะคะว่า เฮ้ย มันเท่ากันนะ อ่ะ แสดงให้ดูพร้อมกับตัวอย่างตามตัวเลขที่ได้บอกไว้เมื่อกี้นะคะ ด้านขวาจะเป็นจำนวนคละ ด้านซ้ายจะเป็นจำนวนที่เขียนแบบแยกกันนะคะ ด้านขวาเมื่อเราเจอจำนวนคละแบบนี้แล้วเราทำไง เราก็แปลงร่างให้มัน สี่คูณสามได้เท่าไหร่ สิบสองนะคะ สิบสอง เอาเขียนไว้ก่อนโทษไว้ อ่า สิบสองทำอะไร บวกอีกสามเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบห้า ส่วนด้วยสี่ โอเค ฝั่งซ้ายเราจบแล้วนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งขวากัน ฝั่งขวานะคะ เป็นการบวกเศษส่วนกับจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำคือ เราทำจำนวนเต็มเนี่ยให้เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน เราถึงจะบวกได้ ก็คือ สามส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วมันบวกกับอะไรอยู่ บวกกับเศษสามส่วนสี่ บวกกันได้ละ แต่ทีนี้จะบวกกันได้ก็ต้องทำให้อะไร ต้องทำให้ส่วนเท่ากัน ในเมื่อส่วนฝั่ง ในเมื่อส่วนฝั่งซ้ายยังเป็นหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวนี้นะคะ คูณอะไร คูณสี่ สิ่งที่ได้ก็คือ สามคูณสี่ได้สิบสอง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ บวกกับ ฝั่งขวาก็เขียนเหมือนเดิม ตรงนี้นะคะ ส่วนก็จะเป็น ตัวเลขที่เท่ากันละ เมื่อตัวเลขที่เท่ากันแล้วก็บวกกันได้เลยค่ะ กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบห้าส่วนสี่ อ่า น้องๆเห็นอะไรไหมคะ ปึ๊บ สิบห้าส่วนสี่ ปลายทางของมันเป็นเศษเกินที่เท่ากัน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เป็นเศษเกินที่เท่ากัน เดี๋ยวทำสีก่อน อ่า นี่เป็นเศษเกินที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเศษเกินนี้นะคะ สามารถเขียนได้เป็นทั้งจำนวนคละและเป็นจำนวนที่แยกกัน นั่นเอง มาดูตัวอย่างต่อมาค่ะ ตัวเลขที่สองที่ครูแอมใช้เป็นตัวอย่างก็คือ สองเศษสองส่วนสิบเอ็ด อ่ะ ทีนี้เรามาทำให้เป็น เป็นอะไร เป็นเศษเกินกันก่อน ทำยังไงคะ ก็เอาสิบเอ็ด ไปคูณอะไร คูณสอง แล้วก็บวกกับสอง กลายเป็นเท่าไหร่คะ มาเขียนดีๆก่อน สิบเอ็ด คูณสอง เสร็จแล้วก็เอาไปบวกกับสอง เขียนเป็นเศษเกินจะได้เป็น ยี่สิบสี่ ส่วน สิบเอ็ด อ่า มาดูข้างล่างกัน ครูแอมจะใช้ตัวหนังสือ สีที่แตกต่างกันนะคะ ข้างล่างเนี่ยเราจะเขียนแบบตัวเลขที่เป็นเขียนแยกกัน อ่า ลองดู ปึ๊บ สอง บวก เศษสอง ส่วนสิบเอ็ด อ่า ลองทำสิ ทำให้ส่วนเท่ากันก่อน จากเดิมนะคะ สองตัวนี้กลายเป็นสองส่วนหนึ่ง อ่า บวกกัน ยังไม่ได้นะคะ ต้องทำให้ส่วนเนี่ยเท่ากันก่อน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ตัวนี้นะคะ คูณอะไร คูณสิบเอ็ด ทั้งเศษและส่วน จะได้ สองคูณสิบเอ็ด ได้ ยี่สิบสอง ส่วน สิบเอ็ด บวกกับ สอง ส่วน สิบเอ็ด เหมือนเดิม อ่า ต่อมา ส่วนเท่ากันแล้ว ส่วนเท่ากันแล้วก็บวกกันได้เลย สิ่งที่ได้ก็คือ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบเอ็ด นี่ไง ครูแอมทดสอบให้ดูแล้วนะคะ สรุปก็คือ เท่ากัน เขียนได้สามรูปแบบก็คืออะไรคะ จำนวนคละ เศษเกิน และเขียนในแบบที่แยกกัน คำถามก็คือ สิ่งที่ครูแอมสอนเนี่ย มีประโยชน์ยังไง อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ประโยชน์จริงๆของมันก็คือ ช่วยในการคำนวณ อ่ะช่วยยังไงนะ ครูแอมจะมีตัวอย่างการบวกเศษส่วน โจทย์เดียวกันแต่แบ่งวิธีทำออกเป็นสองวิธี วิธีที่หนึ่งและวิธีที่สอง วิธีที่หนึ่งเนี่ย เราจะใช้เทคนิคแบบเด็กๆ ก็คือไม่มีเทคนิคเลย แต่วิธีที่สองเนี่ยเราจะใช้เทคนิคตามที่ครูแอมสอนไปในคลิปนี้ อ่า เอาแบบเด็กๆกันก่อน แบบเด็กๆขอใช้เป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วกันนะคะ อ่ะ แบบเด็กๆคือ ก็ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนก็คือ เก้าคูณสองได้เท่าไหร่ สิบแปด บวกเจ็ดเป็น ยี่สิบห้า ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนเก้า บวก สามคูณหนึ่งได้สาม บวกหนึ่งเป็นสี่ สี่ส่วนเก้า แก้ไข สี่ส่วนสาม ในเมื่อส่วนยังไม่เท่ากัน ก็ทำให้ส่วนเท่ากันก่อน เราจะทำให้ส่วนเป็นเก้านะคะ โดยการ โดยการเอาจำนวนนี้ไปคูณอะไร คูณสาม ทั้งเศษและส่วน สิ่งที่ได้ก็จะเป็นบวกกับ สิบสอง ส่วนด้วยเก้า อ่า เท่ากันแล้ว เท่ากันแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ก็เอาเศษมาบวกกันได้เลย เป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ส่วนเก้า ทำให้เป็นจำนวนคละกัน ทำให้เป็นจำนวนคละก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย ปึ๊บ เก้า สี่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ก็กลายเป็น สี่ เศษหนึ่ง ส่วนเก้า อ่า นี่คือคำตอบของวิธีแบบเด็กๆ ต่อมามาดูวิธีแบบใช้เทคนิคที่ครูแอมสอนไปที่ต้นคลิปนะคะ ครูแอมจะใช้เป็นปากกาสีชมพู อ่า ปากกาสีชมพู โดยการทำอะไรก่อน แยกค่ะ สอง บวก เจ็ด ส่วนเก้า บวกกับอะไร บวกกับหนึ่ง บวกหนึ่ง ส่วนสาม อ่า คุณทีนี้ครูแอมจะจัดกลุ่มละ ครูแอมจะจัดกลุ่มละ กลุ่มที่เป็นจำนวนเต็ม กับกลุ่มที่เป็นเศษส่วน อ่า ครูแอมรวมกลุ่มจำนวนเต็มก่อน กลุ่มที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ สองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ สองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ สาม อ่า ก็เหลือจำนวน แก้ไขก็เหลือเศษส่วนนะคะ เจ็ด เศษเก้า บวกเจ็ดส่วนเก้าบวกหนึ่งส่วนสาม ส่วนยังไม่เท่ากัน ทำส่วนให้เท่ากัน โดยการเอาตัวนี้ไปคูณอะไร คูณสามทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ส่วนของเราเป็นเก้านะคะ อ่ะขั้นตอนต่อมา สามตัวเนี้ยก็เขียนเหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับมัน จากนั้นก็คือบวก เจ็ดส่วนเก้าบวกกับอะไร สามส่วนเก้า ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ปึ๊บ ได้สามบวกกับ บวกกับ สิบส่วนเก้า สิบมาจาก เจ็ดบวกกับสามนะคะ เป็นสิบ อ่ะทีนี้กระดาษเริ่มไม่พอละ ครูแอมขอขยับมาหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาต่อฝั่งนี้นะคะ มาต่อฝั่งนี้ อ่ะ ทีนี้ ยกยอดมาเขียน ตัวนี้นะคะเป็นเศษเกินเขียนให้เป็นรูปของจำนวนคละได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย สามก็เขียนเหมือนเดิมบวกกับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้า อ่า ทีนี้ ครูแอมจะแยก แยกตัวนี้ จำนวนคละนะคะ เขียนเป็นจำนวนที่แยกกันได้อะไรเอ่ย สาม บวกกับหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนเก้า เมื่อครูแอมเจอจำนวนเต็มที่เหมือนกัน ก็คือสามและหนึ่ง ก็เอามาบวกกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นเท่าไหร่ สี่ บวกหนึ่งส่วนเก้า อ่ะ เมื่ออยู่ในรูปที่เราคุ้นเคยแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ รวมกันได้เลย รวมกันได้เลย กลายเป็น สี่เศษหนึ่งส่วนเก้า นี่เป็นคำตอบของวิธีที่สอง เดี๋ยวครูแอมจะเน้นด้วย สีเขียว อ่ะ สองวิธีนี้นะคะ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน วิธีของเด็กๆ อาจจะ ดู ขั้นตอนน้อยนะคะ ไม่เยอะ แต่เป็นตัวเลขที่มาก ตัวเลขไปถึง ยี่สิบห้า อ่ะ วิธีที่ใช้เทคนิคของครูแอม ปึ๊บ อาจจะคิดเยอะหน่อย เพราะว่าขั้นตอนมันย่อยๆเยอะๆนะคะ แต่ตัวเลขเนี่ยจะไม่มาก มากสุดแค่ สิบ เอง สุดท้ายคำตอบของสองวิธีนี้จะเป็นคำตอบที่เท่ากัน น้องๆ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ในการทำโจทย์นะคะ ถ้าอยาก ถ้าอยากคิดตัวเลขเยอะๆ แต่ขั้นตอนน้อยก็มาใช้วิธีแบบแบบเด็กๆ หรืออยาก คำนวณแบบ ขั้นตอนเยอะๆหน่อยแต่ตัวเลขน้อยๆทำให้คิดเร็ว ก็ใช้วิธีที่ใช้เทคนิคแบบนี้ อ่ะโอเคนะคะ ถ้าทุกคนมีคำถาม มีคำถามก็ถามมาได้เลย ใต้คลิป คำถามอะไรก็ได้ อยากให้ครูแอมมาสอนแบบนั้นแบบนี้ หรือไม่เข้าใจตรงไหน ก็ถามมาได้นะคะ ครูแอมจะมาตอบให้ ครูแอมชอบหาคำตอบ สวัสดีค่ะ